เห็นดีไซน์กล้องหลังวงกลมคู่ Dual Ring แบบนี้นะครับ ไม่ต้องบอกก็รู้ โดยเฉพาะแฟนๆของหัวเว่ยนะครับ ใช่แล้วครับผมวันนี้เรามาพร้อมกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดในตระกูล Nova กับ Huawei Nova 9 SE ครับ Huawei Nova 9 SE นะครับก็มาพร้อมกับ 4 จุดเด่นในเรื่องของ Super Camera นะครับกล้องถ่ายภาพ Super Vlog ในการถ่ายวิดีโอ ถ่ายทำ Vlog ด้วยกล้องหน้ากล้องหลัง มี Super Display นะครับการแสดงผลบนหน้าจอที่สวยงามคมชัด และ Super Charge นะครับชาร์จไว 66 วัตต์ แบตเต็มได้ 100% ภายในเวลาเพียงแค่ 36 นาทีตัวเครื่อง Huawei Nova 9 นะครับก็มาพร้อมกับดีไซน์ที่ค่อนข้างจะบางนะครับแล้วก็เบาซะด้วย เรื่องของฝาหลังก็มีการเล่นลวดลายสีสันเป็นลักษณะเหมือนกับ Radiance นะครับหรือว่าเป็นรังสีแผ่ออกมาจากตัวของกล้อง Dual Ring Camera นั่นเอง จุดเด่นของรอบนี้นะครับตัวของ Nova 9 SE เนี่ยมาพร้อมกับกล้องหลังทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน โดยจะมีเซ็นเซอร์หลักความละเอียดสูงอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซลนะครับส่วนวงกลมด้านล่างนั้นเป็นกล้อง Ultra Wide ครับ 8 ล้านพิกเซลกล้องอีก 2 ตัวซ่อนอยู่ไหนบริเวณด้านข้างครับตรงนี้เป็นกล้องเสริมคือตัวของ Depth Camera 2 ล้านพิกเซลแล้วก็ตัว macro ถ่ายภาพระยะใกล้นะครับ 2 ล้านพิกเซลด้วยตัวกล้องหลักครับความละเอียด 108 ล้านพิกเซลเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อการถ่ายภาพแบบเป็น High Resolution นะครับเน้นความคมชัด เมื่อถ่ายมาแล้วก็สามารถจะ crop zoom นะครับตัดแบ่งบางส่วนไปแชร์ไปใช้งานได้ เพราะว่าตัวพิกเซลของภาพเนี่ยมันสูงถึง 108 ล้านนะฮะซึ่งในการถ่ายภาพปกติมันจะเป็นการทำ binning หรือว่ารวมพิกเซลจาก 9 เป็น 1 เพื่อให้ภาพมีความสว่างมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดต้องการจะใช้แบบเต็มความละเอียดพิกเซลคือ 108 ล้านเลยเนี่ยเราก็ต้องมาเลือกนะครับที่ส่วนของ High Res นี่ครับอยู่ใน More ก็มาเลือก High Res Mode นะครับเสร็จแล้วคราวนี้ภาพถ่ายออกมาเนี่ยก็จะเต็มความละเอียด 108 ล้านพิกเซลนะครับแน่นอนว่าข้อดีคือได้ภาพความละเอียดสูงนะครับแต่ว่าข้อแตกต่างกับโหมดปกติ หรือการถ่ายภาพแบบ auto เนี่ยก็คือในโหมด auto มันจะเป็นการเลือกใช้งานนะครับตัวของเซนเซอร์หลักอย่างที่บอกไปตอนแรกคือเป็นการ binning รวม 9 พิกเซลเป็น 1 แล้วก็มีตัว AI เข้ามาช่วย control นะครับเรื่องของการปรับแต่งถ่ายแบบ multi shot พร้อมกัน แล้วก็ประมวลผลภาพออกมาให้มีความสว่าง สีสันคมชัดมากขึ้น แต่การถ่ายภาพแบบ High Res หรือ 108 ล้านครับอันนี้เขาใช้เรื่องของ CPU ทำประมวลผลเยอะหน่อย ก็เลยจะไม่สามารถถ่ายภาพหลายๆช็อตพร้อมกันประมวลผลได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลองเทียบกันนะครับระหว่างภาพถ่ายในโหมด auto บวกกับ AI นะครับกับภาพ 108 ล้านเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของตัว Dynamic Range นะครับหรือพวก HDR Mode เนี่ยที่ตัวของโหมด auto สามารถทำได้ดีกว่า ซึ่งก็ต้องแล้วแต่เรานะครับว่าต้องการจะเอาภาพแบบไหนไปใช้งานต่อ และอีกโหมดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของหัวเว่ยมาหลายรุ่น แล้วก็เป็นค่ายแรกที่พัฒนาเรื่องของการถ่ายภาพในช่วงเวลาแสงน้อยก็คือตัวของ Night Mode ครับสำหรับตัว Night Mode บน Nova 9 SE ก็ยังสามารถทำได้ดีนะครับสมชื่อของ Huawei เรื่องของการถ่ายภาพ ซึ่งอันนี้ก็เป็นการทำงานร่วมกันนะครับระหว่างเซ็นเซอร์ขนาด1ส่วน 1.52 นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวของ Binning พร้อมกับ Multi Frame Fusion Algorithm นะครับที่พัฒนาต่อเนื่องกันมาเนี่ยก็สามารถจะดึงความสว่างของภาพในที่แสงน้อยหรือแทบไม่มีแสงเลยเนี่ยกลับมาได้พร้อมกับสีสันด้วยนะครับไม่ได้เป็นลักษณะเหมือนกับดึงมาสว่างแล้วสีตุ่นๆซึ่งในระหว่างการที่เราเปิดโหมดกล้องนะครับแล้วก็ไปที่ Night Mode นะครับและกดชัตเตอร์ถ่ายภาพมาเนี่ยก็เห็นเรื่องของการเก็บภาพรวมแสงมามันก็สว่างขึ้นทันทีจากบนหน้าจอ แล้วก็จะมีตัวของโหมด AI Snapshot นะครับที่เข้ามาช่วยถ่ายภาพเวลาที่เราต้องการถ่ายอะไรที่มันเคลื่อนไหวเร็วๆนะครับอย่างเช่นอาจจะมีหลายๆคนไปเล่นพวกลักษณะกีฬา extreme ก็สามารถถ่ายภาพเป็นแบบ Snapshot แล้วภาพไม่เบลอได้นะครับซึ่งจริงเนี่ยนอกจากโหมด AI Snapshot แล้วตัวกล้องหัวเว่ยครับยังมีหนึ่งฟีเจอร์ที่ผมว่าหลายคนอาจจะจำไม่ได้หรือลืมไปแล้วนะครับนั่นก็คือ Ultra Snapshot ครับเรียกว่าหยิบมือถือออกมาจากกระเป๋านะครับยังไม่ต้องมากดเปิดหน้าจอสแกนนิ้วอะไรทั้งนั้นนะครับกดไปที่ปุ่มลดเสียง2ครั้งครับ มันจะเปิดกล้องทันทีและถ่ายภาพทันทีโดยโชว์เวลาว่าใช้เวลาเพียงแค่ 1 วินาทีหรือต่ำกว่านั้นนะครับในการถ่ายภาพช็อตสำคัญนั้นๆ แต่ต้องมีการไปสลับนะครับฟีเจอร์ในส่วนของตัวกล้องก่อนนะครับที่การตั้งค่า เพราะว่าค่าเบื้องต้นที่เขาเซตมาให้นะครับมันจะเป็นการเปิดกล้องด้วยการกดปุ่มลดเสียง 2 ครั้งนะครับแต่ถ้าเกิดต้องการจะเปิดใช้ตัว Ultra Snapshot ก็ต้องกดสลับเป็น Take a Snapshot แทน ส่วนกล้องหน้าของ Huawei Nova 9 นะครับก็มีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับสามารถถ่ายภาพ Portrait ละลายฉากหลังได้นะครับแล้วก็ยังรองรับการใช้งานร่วมกับตัว Night Mode หรือว่าถ่ายภาพเซลฟี่ตอนกลางคืนด้วย ครับถ่ายภาพบุคคลนะครับอันนี้ก็สามารถจะปรับเรื่องของ Beauty Level ในการเกลี่ยใบหน้าผิวให้เนียนขึ้นนะครับ รวมถึงเรื่องของระยะการเบลอตัว bokeh นะครับอันนี้ก็สามารถจะเลือกปรับ ซึ่งตัวกล้องหน้ามาพร้อมกับเลนส์วายนะครับผมอันนี้ก็สามารถจะเลือกปรับระยะให้กว้างออกได้นะครับ ส่วนงานวิดีโอนะครับรอบนี้เหมือนกับทาง Huawei จะผลักให้ตัวของ Nova 9 SE เนี่ยตอบโจทย์เรื่องของการถ่ายวิดีโอถ่าย vlog สั้นๆ ง่ายๆ ได้ดีขึ้นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดตัวของ Dual View นี่ครับสามารถสลับเป็น Dual View Video ได้เลยนะครับจากหน้าจอของโหมดวิดีโอนะครับเสร็จแล้วก็เป็นการเปิดใช้งาน 2 กล้องพร้อมกัน กล้องหน้าและกล้องหลัง โดยสามารถเลือกปรับรูปแบบนะครับด้วยการกดไปที่ปุ่มนี่แหละตรงกลางที่เดิมเลยนะครับ มันจะมีเลือกเป็นแบบแบ่งจอซ้ายขวา คือใช้กล้องหน้าหลังเท่ากันนะครับ แล้วก็สลับเป็นแบบ Picture in Picture แบบนี้คือเป็นจอเล็กกับจอใหญ่นะครับ เลือกสลับได้ โดยความละเอียดในโหมดนี้ก็อยู่ที่ Full HD นะครับ 1080p นั่นเอง ซึ่งนอกจากโหมดแบบใช้กล้องหน้าหลังพร้อมกันแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยโหมดวิดีโอยังสามารถใช้การถ่ายวิดีโอนะครับ สลับไปมาระหว่างกล้องหน้าหลังได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็น continuous recording นะครับ โดยจะเริ่มกดบันทึกจากกล้องหน้าหรือหลังก่อนก็ได้ เสร็จระหว่างถ่ายทำก็สามารถจะกดสลับกล้องในระหว่างถ่ายได้ โดยไม่ต้องกดหยุดหรือว่ากดเริ่มบันทึกใหม่ พอถ่ายรูปถ่ายคลิปมาเรียบร้อยนะครับ อยากจะเอามาตัดต่อแต่งหรือว่าเอามาเรียงร้อยเป็นเรื่องราวเนี่ย เราหาภาพถ่ายอันนี้ไม่ได้ยากครับ ก็คือเพื่อเข้าแกลเลอรี่ไปนะครับ แล้วพิมพ์ค้นหา เราก็จะมีข้อมูลของพวกภาพถ่ายขึ้นมาแล้วว่าอ่ะวันไหนอาหาร หรือว่าเป็นพวกสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็เช็คมาให้เรียบร้อยเลย ซึ่งตรงนี้ Huawei ก็มีการพัฒนาแอปที่เรียกว่า Petal Clip ขึ้นมานะครับ คือก่อนหน้านี้จะมีพวก Petal Search นะครับในการค้นหาข้อมูลต่างๆรวมถึงแอปที่ต้องการติดตั้งบนตัวเครื่องด้วยใช่ไหมมี Petal Map กับการนำทางนะครับ แล้วก็ตอนนี้มี Petal Clip นะครับ ลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้ออกมา เมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเลือกใช้ฟิลเตอร์ที่มีให้ใช้งานกันนะครับ มาทำเป็นคลิปสั้นๆ ใส่เพลงใส่เอฟเฟกต์ได้ ซึ่งพวกเอฟเฟกต์หรือว่าธีมที่เขาทำมาให้นะครับผมตรงนี้เราสามารถจะเลือกใช้งานเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอก็ได้ เมื่อเราเลือกดู template เสร็จแล้วนะครับ อยากใช้งานตัวไหนเนี่ยก็ลองแตะเข้าไปดูก็จะมีการโหลดลักษณะของ preview ให้ดูนะครับว่าเอฟเฟกต์กับเสียงจะเป็นยังไง เสร็จแล้วก็สามารถจะเลือกเอาภาพหรือวิดีโอเนี่ยมาใส่แล้วก็เอาไปใช้งานต่อได้เลยครับอย่างเช่นเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ พอกดเริ่มต้น เขาจะมีการแจ้งว่าแต่ละช่วงของคลิปเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 3 วินาทีนะ แล้วก็ต้องการทั้งหมด 9 รายการ สำหรับหน้าจอครับที่เราบอกว่าเป็น Super Display เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือทาง Huawei เนี่ยเขาเลือกใช้หน้าจอขนาด 6.78 นิ้วนะครับผมแต่ว่าขอบที่ดีไซน์ออกมาเนี่ยด้านข้างเนี่ยบางเฉียบครับ 1.05 มิลลิเมตรเท่านั้น คือทั้งขอบด้านบนด้านข้างนี่บางจริงจังมากครับ แต่ว่าด้านล่างอาจจะมีความหนามากกว่าอยู่นิดหน่อยนะครับ ถัดมาก็เป็นเรื่องของอัตรา refresh rate ของตัวหน้าจอครับ รุ่นนี้อยู่ที่ 90 Hz และก็ยังมีตัว Touch Sampling ครับการตอบสนองต่อการสัมผัสบนหน้าจอเนี่ยสูงที่ 240 Hz ครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการใส่คำสั่งนะครับ การควบคุมตัวละครระหว่างการเล่นเกมเนี่ยไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่านอกจากจอตอบสนองเร็วแล้วนะครับ ตัวของ Touch Panel เนี่ยให้มีความถี่มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถจะจับความแม่นยำของตัว Touch Screen ได้ดีขึ้น คือโดยปกตินะครับตัว Touch Panel มันจะมีตารางตีเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับว่ามีความถี่มากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดว่าเราสามารถซูมดูโครงสร้างภายในได้ รอบนี้เส้นมันจะหนาและถี่ขึ้น ตัวระบบของ Huawei Nova 9 SE นะครับก็มาพร้อมกับ EMUI เวอร์ชัน12 นะครับผม แล้วก็ชิปเซ็ตจะเป็น Snapdragon 680 นะครับ ตัวนี้ที่เราทดสอบกันเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน RAM 8 ROM 128 นะครับ ส่วนเรื่องของการใช้งานติดตั้งแอปพลิเคชันเนี่ย EMUI ก็จะมาพร้อมกับนะครับระบบของ Huawei App Gallery นะครับที่สามารถติดตั้งแอป ซึ่งรองรับ HMS นะครับได้ทั้งหมดอยู่แล้ว ยกตัวอย่างนะครับใน App Gallery เนี่ยก็จะมีแอปพวกธนาคารต่างๆครับที่สามารถจะโหลดมาใช้งานได้ อันนี้ก็ครบหมดทุกแบงค์แล้วนะครับ รวมถึงแอปอย่างเป๋าตังนะครับหมอพร้อม Grab Line Man Facebook IG นะครับหรือว่าเกมที่มีการ port มาลงที่ตัว Huawei App Gallery แล้ว ถ้าเกิดแอปตัวไหนหรือเกมไหนอยากลองเล่นนะครับ หาไม่เจอก็สามารถใช้ตัว Petal Search นะครับในการค้นหาตัวแอปมาติดตั้งเพิ่มเติมได้ผมก็โหลดตัวของ IG กับ Facebook มาครับว่า2แอปนี้นะครับสามารถล็อกอินใช้งานได้ไม่ต้องพึ่งพาส่วนของ Google Mobile Service นะครับแต่ถ้าเกิดว่ายังมีความจำเป็นต้องใช้ Google Mobile Service อยู่แล้วก็ อันเนี้ยก็จะมีตัวของ G Space ครับ ที่เราสามารถติดตั้งผ่านตัวของ App Gallery ได้นะครับ ซึ่งเมื่อเปิดใช้งานครั้งแรกครับ เราก็ต้องมีการล็อกอิน Google Account เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็สามารถจะเข้าไปโหลดแอปพลิเคชันต่างๆ จากในตัวของ G Space แล้วก็ Play Store ได้นะครับ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตัว G Space เนี่ยมันจะเป็นการจำลองระบบของ Google ขึ้นมานะครับภายในเครื่อง Nova 9 SE เพื่อให้เราสามารถจะโหลดแอปที่ต้องมีการผูกกับ Google Mobile Service ใช้งานนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้งานพวก YouTube นะครับ Gmail นะครับเช็คเมลได้ Google Drive Meet รวมถึงแม้แต่ว่า YouTube นะครับก็สามารถโหลดแล้วก็ติดตั้งได้นะครับพอเสร็จเรียบร้อยนะครับแอปที่เราโหลดมาเนี่ยก็จะมาโผล่บนหน้าของ G Space แบบนี้ครับถ้าเกิดต้องการใช้งานแบบเร่งด่วน ไม่ต้องกด 2 3 ต่อ 2 3 คลิกนะครับอย่างเช่นต้องการจะสร้าง shortcut YouTube นะครับเราก็แตะที่แอป YouTube ครับ ก็เลือกสร้างทางลัดครับปั๊บนี่ เพิ่ม ก็จะมาที่หน้าจอหลักแล้วนะครับพร้อมกับมีไอคอน G Space เล็กๆอยู่ที่มุมขวาล่างนะครับเวลาอยากจะเปิดใช้งานก็แค่แตะที่แอปเหมือนปกติเลยครับนี่เด้งขึ้นมาเรียบร้อยนะครับที่สำคัญก็คือการใช้งานตัว G Space เนี่ยกับแอปพลิเคชันอย่าง Line นะครับเรายังสามารถจะ sync ข้อมูลนะครับแชทที่เคย backup เอาไว้เนี่ยกลับมาที่ตัว Line บน Huawei Nova 9 SE ได้ด้วย แต่ว่าส่วนของการตั้งค่า G Space แบบละเอียดนะครับติดตั้งลงแอป รวมถึงการทำให้การแจ้งเตือนของ Line นั้นสามารถโชว์เด้งได้เหมือนปกตินะครับอันนี้คงไม่อธิบายแบบลึกๆในคลิปนี้ เพราะว่าเรามีคลิปที่เคยทำเอาไว้แล้วนะครับเกี่ยวกับการติดตั้งแล้วก็ใช้งานตัว G Space นะครับสามารถคลิกไปดูได้ แต่ก็มีการโชว์เรื่องของการลงแอปลงเกมผ่านตัว G Space ไปแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดถามว่าพอเป็นระบบที่ซ้อนอยู่ในตัวเครื่องแล้วเนี่ยมันทำงานได้เร็วลื่นเหมือนกันไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเกิดเราลองเล่นเกมเนี่ยผ่านตัว G Space ความเร็วความแรงจะเป็นยังไงบ้างครับ
Ally has been defeated. Shut down. Double kill. Triple kill. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. It's only living inside of your head. Don't you let it come crashing and shining.
ถึงแม้ว่าตัว G-Space จะเป็นการจำลองระบบขึ้นมานะครับ แต่เรื่องของความเร็วในการใช้งาน การเปิดกราฟิก CPU ต่างๆ นี่ก็สามารถดึงมาได้เต็มนะครับผม จะมีก็แค่เรื่องของการใช้พลังงานครับที่อาจจะสูงกว่าระบบปกติที่เราติดตั้งผ่านแอป Gallery นะครับ อันนี้ก็มาทำงานเป็น Native App บนตัวเครื่องเลย แต่ถ้าเกิดเป็นการติดตั้งและก็เล่นผ่านตัว G-Space เนี่ย มันก็ต้องมีการใช้งาน CPU ในการจำลองระบบขึ้นมาในตัวเครื่องด้วยนั่นเองครับ และในการใช้งานแบบต่อเนื่องโดยเฉพาะการเล่นเกมนะครับ ใครที่กลัวเรื่องของอุณหภูมิตัวเครื่องจะร้อนขึ้นนะครับ อันนี้เขามีการออกแบบตัวระบบของ Graphene Sandwich นะครับ ก็คือจะมีชุดระบายความร้อนทั้งด้านหน้าและด้านหลังของตัวบอร์ดนะครับทำงานคู่กันเพื่อให้สามารถจะลดอุณหภูมิของตัว CPU นะครับชิปเซตต่างๆ ได้ดีขึ้น และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Huawei ก็คือเรื่องของการพัฒนาตัว Ecosystem ขึ้นมานะครับในการทำงานร่วมกันระหว่างสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต และก็คอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าเกิดเรามีพวกอุปกรณ์ที่เป็นตระกูล Huawei MateBook MatePad ก็ยังสามารถใช้งานเชื่อมต่อกันนะครับ หรือตัว One Hop Connection นะครับที่สามารถจะแชร์ไฟล์ต่างๆนะครับด้วยการแตะเพียงครั้งเดียวนะครับผ่านคอมพิวเตอร์ที่มี Huawei Share นะครับสำหรับ Huawei Nova 9 SE นะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับผม แล้วก็รองรับการชาร์จไว Huawei Super Charge 66 วัตต์นะครับ ซึ่งในการเสียบชาร์จนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ 15 นาทีเนี่ย เราจะได้แบตมา 60%เลยครับ ถ้าเกิดต้องการให้เต็ม 100%ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนิดๆครับนะแล้วก็ตัวของหัวชาร์จเนี่ยเขาก็แถมให้ในกล่องแล้วด้วยนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องของ Nova 9 SE นะครับที่แถมมาให้เลยเนี่ยก็จะมีทั้งตัวเคสใสนะครับนี่ แล้วก็ตัว Huawei นะครับ Super Charge 66 วัตต์นะครับมาให้เลย พร้อมกับนะครับสาย USB Type C อีก 1 เส้นเป็นแบบ A to C นะครับผม นี่นะครับครบแล้วนะครับของทั้งหมดภายในกล่องของ Nova 9 SE นะครับสำหรับ Huawei Nova 9 SE นะครับก็จะมีวางจำหน่ายทั้งหมด 2 สีนะครับตัวนี้คือสี Starry Blue นะครับผมแล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีดำ Midnight Black นะฮะ โดยสเปคก็มาพร้อมกับหน้าจอนะครับ 6.78 นิ้ว Full HD Plus นะครับ Refresh Rate 90 Hz Touch Sampling 240 Hz นะครับ ชิปเซตเป็น Snapdragon 680 นะครับ 6 นาโนเมตร แล้วก็ชุดกล้องหลัง 4 ตัว เซ็นเซอร์หลัก 108 ล้านพิกเซล กล้องหน้าเซลฟี่ 16 ล้านพิกเซลนะครับผมมาพร้อมกับโหมดในการถ่ายภาพกลางคืน และการถ่ายพวก Vlog ใช้กล้องหน้ากล้องหลังสลับไปมาหรือพร้อมกันได้ ตัวแบตเตอรี่ความจุ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับรองรับชาร์จไว 66 วัตต์ ใช้เวลาการชาร์จเต็ม 100% เพียงแค่ครึ่งชั่วโมงนิดๆเท่านั้น โดยจะมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือครับที่ปุ่ม power นะครับด้านขวาของจอภาพ ถัดขึ้นมาเป็นปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงนะครับ ด้านบนจะมีไมโครโฟนตัวที่2ครับผม แล้วก็ช่องถาดซิมนะครับ 2 ช่องเป็นนาโนซิมนะครับ ใส่ได้ 2 ซิมเติมเมมไม่ได้ การเชื่อมต่อก็รองรับสูงสุดคือ 4G นะครับผม แล้วก็ส่วนของ Wi-Fi เนี่ยรองรับทั้ง 2.5 กิก แล้วก็ 5 กิกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วนบลูทูธก็เป็นเวอร์ชัน 5.0 สั่งจองได้ตั้งแต่วันที่ 18 มีนาคมนะครับ ถึง 25 มีนาคมนี้ ราคา 9,490 บาทครับ แต่ว่ามีราคาพิเศษเมื่อสมัครแพ็กเกจกับ AIS หรือว่า TrueMove H นะครับ เริ่มต้นแค่ 2,990 บาท อันนี้มีของแถมให้ด้วยนะครับ ผมเป็นหัวเว่ย Free Less นะครับ มูลค่า 2,490 บาท โดยสามารถรับเครื่องได้ตั้งแต่ 26 มีนาคมนี้เป็นต้นไป ส่วนใครที่มีคำถามเพิ่มเติมอยากรู้อะไรตรงไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้เลยนะครับผม แล้วก็วันนี้ผมพัดกับทีมงาน droidsans ขอลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ